ตกนรกนี่ต้องตายซะก่อนจะสิไปตก จริงๆแล้วนรกก็หมายถึง คนที่อยู่ใกล้ๆเฮา สร้างความหนักใจให้เฮา คันแม่นลูกก็ได้แก่พวกอวชาตบุตร พวกอภิชาตบุตรกับสหชาตบุตรยังดีอยู่หรอก พวกอวชาตบุตรนี่สิเป็นนรกของพ่อของแม่ ใน หนังสือไตรโลกวิถานก็จัดพวกนี้แหละเป็น นรก เฮาปฏิบัติธรรมะถ้าใจบ่สูงเฮาก็ตกนรกขุมนี้ นั่นจึงค่อยให้เดินทางจน ผ่านกายานุปัสสนาในภาคกายานุปัสสนาก็ศึกษาให้ละเอียด รู้จักกาย แล้วก็ยังเฝ้าดูอยู่ บ่ใช่ว่าจบง่ายจบแล้วทีละพอ พวกฉันนี่เข้าใจหรือได้กายรู้จักกายแล้ว บ่ท่านจบ เรื่องกายยังมีอีกเยอะแยะแพร่วพราว หลายเรื่องหลายราวที่โยมพ่อโยมแม่จะต้องศึกษารู้จักกายแล้ว กายสดๆกายเป็นๆมันจะต้อง มีหลายสิ่งที่เฮา สิเฮ็ดสิทำกับมันสิปลดเปลื้องสิแก้ไขให้มัน ปัญหาที่เกิดกับกาย ยุ่งๆตัวมีแล้วบ่มีซื่อๆเด้มีแล้วมันจะต้อง ปัญหาเกิดกับมันที่เฮาให้คู่มือ <coughs> มันอยากเข้าเฮาก็หาให้ แล้วก็กินอย่างพร้อมหน้าเพียงตานี่แก้ปัญหาความอยาก มันก็หายน้ำเฮาก็ บ่ได้กินพร้อมกันดอกก็หายน้ำกินไผกินมันลืมไผลืมมัน นี่ กายเป็นกายสดๆมันจะตั้งร้อนก็เป็นหนาวก็เป็น นั่งโดนหลายก็เกิดเจ็บปวดนั่งโดนหลายก็เกิดเหน็ดเหนื่อยนั่งโดนหลายก็เกิดเมื่อยล้านั่งโดนหลายก็ เกิดอ่อนเพลียเพลียแรง ทั้งหมดนี่เฮาเอิ้นอาการกาย ในบทสวดเฮาก็สวดว่าอาการกายอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้นั่นแสดงว่า บ่แม่นให้มันปวดซื่อๆอาการกายในเมื่อมันเจ็บมันปวด ในเมื่อมันเหน็ดมันเหนื่อย ในเมื่อมันเมื่อยล้า อย่าเพิกเฉย ต้องลำนำกำกับ คันผู้ใดเพิกเฉย เฉยเมื่อย ซ้ำกันกับลูกหรือขี้ร้ายก็ลูกก็หลาน ขี้ร้ายก็ลูกก็หลานจังไดลูกหลานเขายังย่านคันเขามีความเก่งขามต่อพ่อต่อแม่อยู่ย่าน พ่อแม่สั่งว่าจังไดเขาจำซอยกันในเรื่องมันหลายข้อสิจำบ่ได้เด้ คันมื้อกลับบ้านใหญ่เพิ่นด่าเพิ่นว่าเถาะ ขี้ข้านฟังเล่าจมขี้ข้านฟังเล่าบน เด็กน้อยเขาอาจสิเว้ากันอยู่ เนี่ยเขาอยู่บ้านเขายังเอาวิชาครองเรือนไปใช้ เพื่อแก้หน้า บัญหาคุณแม่เลิกงานไปบัญหาคุณพ่อเลิกงานไป เขาบ่ได้ปล่อยให้โลกลุ่งลั่ง บ่สร้างความบกพร่องในการครองเรือนไว้ท่าให้พ่อให้แม่เห็น เขาก็ บ่ถือแม่ดุบ่ถือพ่อดุ ความผาสุกสะดวกสบายก็มีขึ้นฮอดพ่อสีหย่องฮอดแม่สีหย่องฮอดสิปูนรางวัลให้สัมพุทธ เขาอาจจะว่า หลายขี้ข้าน ฟังแม่ละบนขี้ข้านฟังบ่ละบน จัดสิ่งจัดของเถาะ บ้านของเฮาคือบ้านหลังใหญ่อยู่ สมาดูบ่ได้สมาหกกระดอแท้ จัดใหม่ซะเถอะล่ะ จัดใหม่เฮ็ดจังได๋เข้ามาจัดใหม่ บ่แม่นไปม้างหลังคามุงใหม่เด้ จัดของใช้ภายในบ้าน พวกกระบุงกระตาพวกกระชากระเชอ พวกเขิงพวกกระด้งกระเบียนพวกจอจังซี่ประเภทจักสานด้วยไม้ไผ่นี่ กระตาน้อยๆก็ซ้อนกันซ้อนเขาในกระตาใบใหญ่ๆกระบุงใบน้อยๆก็ซ้อนเขาใน กระบุงใบใหญ่ๆ เขิงก็ว่างเทินกระด้งกระด้งหลายๆใบก็ว่างเทินกันเทิน ไว้ในจอเอาข้างควร เหนือขี้ไฟละควรกันไว้หมอดลง เอามาคือดูดีเถอะเขาก็สิว่า บ้านคือยังกว้างขวางแปลนเอิดเติดแต่ฮะเนี่ย หาไม้ปัดไม้กวาดมาเอาซะที่เฮา ปัดกวาด ดูงามสง่าขึ้น เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดมาถู เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดมาถูเลื่อมใสเป็นตาพักผ่อนหย่อนใจ หันไปเบิ่งพวกโอ่งพวกอ่างพวกกระถางกระทะพวกภาชนะใส่น้ำหม้อหนึ่งหม้อแกง ว่างเที่ยงเที่ยงนี่ล่ะ องค์บ่ได้ตั้งบ่เที่ยง น้ำใส่เต็มๆบรรจุเต็มๆกระชอก กระดานไม้แย่งมันผูง่ายเดี๋ยวนี้หาไม้มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนมันยังหายาก ราคาแพงยิ่งกว่าทองคำ จัดดีๆนะสิ มาดูภาชนะใส่น้ำเขากระเบื้องซอยกันจัดซอยกันพวกองค์พวกอ่างกระถางกระทะพวกหม้อหนึ่งหม้อแกง จัดให้ดี ดู บ้านมันบ่งามสิว่าจังได๋ ของคมได้บ้านของมีคมพวกจอบแน่พวกเสียมแน่พวกบักจกบักจิก พวกมีดพวกขวานนะสิ พวกเลี้ยวพวกซิวพวกเลื่อยพวกซิวพวกสว่าน ว่างให้มันปลอดภัยล่ะอย่าไปว่างตันทางคนขึ้นคนลงเฮือนเฮามีน้อง มาขึ้นบ้านมันแฮงบ่มาคอยแรงโค้มคลามโค้มคลาม เดี๋ยวมาเตะมา ขาขาดขาเป็นบาดทะยักจังซี่ เนี่ยถ้าเขาเจ็บมันเรียบร้อย เรียบร้อยนี่บ่ได้ขอจากพระเป็นบทลงตัวเขาเอิ้นว่าศีล ศีลที่พระเว้ากับพ่อกับแม่มีแต่รักษา กายกับวาจาเด้ความรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เรียกว่าศีล เจาะจงเฉพาะเรื่องกายกับวาจาได้ดี คันไปว่าเรื่องเรียกบ้านการเฮือนเพียงจะบ่ ชักมาหาให้มาถึงกันโยงใจมาถึงกัน หาเรื่องที่เฮาอยากเว้าถึงความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งของตระกูลสิตั้งอยู่ได้นานเพราะอีหยังจังซี่ ตระกูลมั่งคั่งสิตั้งอยู่ได้นาน ก็คนประพฤติธรรมเฮ็ดได้นี่ประพฤติธรรมจังซี่เฮาบ่เข้าใจว่าประพฤติธรรม เฮาเห็นเข้าใจว่าเขาเฮ็ดงานซื่อๆ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดไปเว้าเรื่องสติเน้นหนักสติเน้นหนักปัญญาคือข้าวอบรมกรรมฐานอบรมวิปัสสนาจังซี่แต่ก็เป็นการประพฤติธรรม เด็กน้อยของเราเฮ็ดงาน พ่อแม่ก็สบายย้อนสุดแหละไปฮอดบ้านก็ บ่ได้จมบ่ได้บ่นบ่ได้ด่าบ่ได้ว่า เดี๋ยวเบิ่งไสก็เรียบร้อยเบิด เป็นสิ่งที่เห็นกับตา เฮายังว่าสีลัญจายัสสกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตังและศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้าเนี่ย งดงามตาเห็นจังๆเห็นกับตา งามอีหลีศีลเจ็ดสั้นก็ต้องถือว่าเป็นศีลมันเรียบร้อย ถ้วยซ้ำใส่กินแล้วหาพี่หาน้องเข้ากันกินแล้วก็ไปล้างซะละ อาหารมื้อนี้มันบูดง่ายเสียเจียงอย่าให้ติดถ้วยติดซ้ำข้ามคืนนี่สิ คำมาไกลหน่อยก็เล็กขึ้นค้อนบ่ได้จับมันขึ้นโลกนี้ล่ะเอ้ยยายหมากินของมัน ปิดคอกเป็ดน้ำจังซี่ มันห้องหนวกนานรำคาญตัวหัวห้องเจียวเจ้าเจียวเจ้านี่ก็ เจ็บขึ้นโลกขึ้นค้อนมาก็บ่ได้กิน มันก็เฮาบ่เข้าใจว่าเขาประพฤติธรรมการประพฤติธรรมชนิดนี้ก็ลองคิดเบิ่งเพียง เฮาก็ต้องการ ปลดเกษียณงานอยู่ หลวงพ่อเคยว่าพวกหนูๆเด็กๆที่อยู่ในวัยบ่าววัยสาวก็ควรเอาธรรมประเภทนี้ขึ้นมาเฮ็ดมาทำกันละ เพราะว่าพ่อของเฮา แม่ของเฮานี่ต้องเข้าสู่ปูนชรา คันพวกลูกชายหลานหญิงใหญ่กาหนาบานมาอยู่ในวัยบ่าววัยสาวส่วนพ่อจะต้องเฒ่าลงแม่จะต้องเฒ่าลงมันกลับกัน คนเฒ่าคือคนสิ้นเนื้อประดาตัว นี่ก็มีแต่แนวห่างๆแนวดีๆเบิดไปแล้ว ตาก็มีหูก็มีจมูกก็มีปากก็มี บาสำหรับแบกหลัวแบกฟืนก็มีมือก็มีแต่ว่ามันบ่พร้อมที่สิใช้งานบ่เป็นกรรมนิโยบ่เหมาะกับงานนั่นล่ะ ของผู้เฒ่า เนี่ย ดังนั้นเขาจึงสอนให้เด็ก แย่ง คำว่าแย่งเป็นคำบ่น่าฟังก็จริง แย่งจังเขาวิ่งเล่า เขาแย่งเอาของคนอื่นที่เขาไปจ่ายตลาด เพราะฉวยจากกินแต่ไม่วิ่งบัดหันเลยเด้ แย่ง <coughs> เขาบ่สนับสนุนให้เขาแย่งจังซั่น หมายถึงว่าเขาเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วให้เขาอยู่ความพ่อความแม่ พ่อแม่เฒ่าแล้ว อย่าให้ไปงมงม